อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
สวัสดีครับ
ก็มาอยู่กับอาเจกนะคะ
เป็นเหยื่อเป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อ
อ่าเป็นเหยื่อตกเป็นเหยื่อซะแล้วนะคะ ก็มีแฟนคลับเนาะแฟนคลับอาเจกมาถาม
ถามว่า
นะก็ถามเกี่ยวเกี่ยวกับช่างสักเนี่ย ช่างสักที่ไม่สักเนี่ยมันไม่มีหรอกเนี่ยนะคะเขาก็อยากจะรู้ว่าช่างสักคนเนี้ยมีลายอะไรมั่งเขาก็อยากรู้กันเนาะที่มาที่ไปอะเนาะก่อนจะมาเป็นช่างสักเขาก็สักมาแล้วเนาะ
เออแล้วก็มันมีคนนึงด้วยว่าบอกว่าทำไมช่างสักต้องมีลายเลื้อนๆแบบนี้
นี่ดูลายกันเนาะ ดูนะฮะนี่นะฮะ
อ่าเดี๋ยวจะให้ดูทีละลาย
อ่ะเดี๋ยวให้ซูมก่อน ซูมดูก่อนสมมติซูมก่อนนะฮะอ่ะ
อืม เดี๋ยวให้ดู
นี่นะอันนี้
ก็เริ่มเริ่มจากอันไหนดีวะ
ลายสักอาเจก นะฮะอ่ะเริ่มจากอันไหนที่เป็นตำนานก่อนอันแรกเลยลายแรกของอาเจกเลยลายไหนจำได้ไหม
ลายแรกเลยเหรอ
เออ
ลบไปแล้วแก้ลบไปแล้ว
แกลบไปแล้วเป็นไร
ขอโทษนะเพื่อนนี่ตรงนี้
นี่ขออนุญาตนะฮะ
แต่ก่อนมันเป็นเครื่องหมายฮีลเลอร์
อ่า
นี่คือหัดสักครั้งแรกก็ลองทิมตัวเองว่าเออมันได้
โอ้เจกสักเองเลยเหรอ
เออพอมันได้
สุดยอด
พอมันได้แล้วก็มานี่มาแทงนี่
อ่ะลายสอง
นี่ตรงนี้
อ่าฮะ
แล้วก็มาแทงนี่เสือนี่
อ่าฮะ
นี่คือแทงแทงเริ่มแทงแล้ว
อันนี้คือยังหัดอยู่ใช่ไหม
เออนี่นี่เริ่มเริ่มแลกกันแทงกับเพื่อนแล้ว
อ่าฝึกหัด อันนี้คือการฝึกหัดเนาะ อ่า
อันนี้เพื่อนแทงให้เนี่ยอันเนี้ย
อืม
อันเนี้ยเพื่อน
อืม
เพื่อนแทงให้ อันนี้ลูกศิษย์แม่งแทงโครงไว้แล้วก็เรามาแทงสีเอง ส่วนขานี่
อืม
เป็นรูปหงนะ หง ของเสือขาวขาวแบมบูแทททูไทยนะ
อืม
เนี่ยบุญเรืองสุรินทร์นะครับเสือขาว
อืม อืม
ข้างนี้เสือ
อืมฮึ
เนี่ยคนเดียวกันแทงเสือขาว
อืมฮึ
เสือขาวแทงแล้วก็มีนี่มังกร
อันนี้เริ่มจากขานะครับ
มังกร มังกรนี่เสือขาวแทงงาน
อืม
เสือขาวแทงไว้แต่สีเนี่ยผมมานั่งลงเอง
อืม
แล้วก็เส้นเนี่ยให้ลูกศิษย์ที่เคยสอนน่ะมันมาหัดเดินเพราะว่าเสือขาวแกแทงมือแก จะชอบเดินเส้นน้ำอ่ะ
อืม
มันจะไม่คมอ่ะลายในเกล็ดเนี่ยไม่มีเลยแกแทงไว้เป็นข้อเป็นข้อเป็นข้อเราก็เลยให้มันไม่ชัดแต่เราดำ
อืม อืม อืม
ก็เป็นมังกรตัวหนึ่งก็ยังไม่เสร็จไม่มีใครแทงให้แล้วก็มี
อ่า นี่นี่นี่
เสือ เสือหัวเข่า
นี่ อ่า
อันนี้ แทงเองมั้งแทงสอนใครไม่รู้ อ่ะแล้วก็ไอ้นี่
อันนี้คือเริ่มชำนาญแล้วใช่ไหม
ไอ้เนี่ยแทงเองแทงเครื่องเนี่ยแหละ
เริ่ม อ่า
แต่ว่าแทงสอนใครไม่รู้ให้เขามาแทงก่อนแล้วมัน มันนั่นเราก็มาซ่อมซ่อมให้มันมันก็ยังไม่เป็นเรื่องเป็นราวนะ คืออันเนี้ยพวกนี้ลูกศิษย์ทั้งนั้นนี่ก็ใช่เนี่ย
อ๋อ
เด็กมันหัดเออให้เด็ก
เยอะลูก ลูกศิษย์เจ็กเยอะอะเนี่ย
ให้มันหัดเดินเส้นเดินอะไรบางทีมัน
เป็นแบบให้เด็กซะด้วย
เออเนี่ยพวกนี้ทั้งนั้นน่ะนี่ก็
เออ
ทหารปีที่เป็น
อ่า
ขึ้นข้างบนก็จะมี
นี่นี่
อ่า มีชื่อสำนักเก่าก่อนกรีนอิงเนี่ย
อ่า
ชื่อร้าน ท็อปกรีนอิง
อ่าฮะ
แล้วก็แขนนี้ก็รู้สึกว่า จานขาวมั้ง ข้างหลังเป็นเรือใบนะเรือใบในขวด
อ่าเออเออเออ
ใช่ป่ะ
เรือใบนะเนี่ยใช่ใช่
อันนี้งานมือนะเว้ย
งานมือคือสักมือไม่ใช่เครื่องใช่ไหม
อ่าเรือใบในขวดเนี่ยแทงมืออันนี้เสือขาวแทงมือให้
โอ้โหเท่เท่
อันนี้แทงเครื่องเสือขาวเหมือนกันกับไอเนี่ยแก๊งโลโก้แก๊งยากุซ่าเนี่ย
อืม
อ่าเสือขาวแทงนะ
อือฮึ
กวนอูเนี่ย กวนอูเนี่ยเสือขาวแทง นะขึ้นมานี่ไอตรงนี้เป็น
อืม
ไอ้นก ไอ้นก เขาสมัยก่อนก็ขี่ม้ากันแล้วก็ขี่ม้าไปแทงลายกัน ก็จะได้มาประมาณนี้สมัยขี่ม้า
อืม อืม
แล้วก็เป็นยันยันอาจารย์ที่นับถือ
อ่ะ
ก็จะมี ข้างบนเป็นชื่อพ่อแม่ลูกแล้วก็นามสกุลนะ
อ่า ครับ
อ่ายันนี้เป็นยัน พ่อแก่นี่รู้สึกจะเป็น อาจารย์แก้วออกออกไปหน่อยก็ได้ให้มันเห็นหน้ามั้ง
อืม
อ่า อันนี้น่าจะเป็นอาจารย์แก้ว อาจารย์แก้วหลังพระนครเหนือ อ่า
อ๋อ
อืม อาจารย์แก้วแล้วก็ แขนนี่มี โอ้โหนับไม่ถ้วนแทงแทงเยอะพวกยันอ่ะ ก็มีนี่
อันนี้ยันจากสำนักเลยใช่ไหม
เออนี่ตามสำนักเราก็ไปไปนั่งแทงอยู่ตามสำนักด้วยไง
อืม
ก็ไปช่วยเขาแทงแล้วก็มีอันนี้ภาพ
พระจังพระจังมายังไงพระจัง
ภาพนี้ ไอ เอกวัดพระแก้ววาดให้ น้องชาย
โอ้
ภาพนี้นะมันขึ้นขึ้นแบบไว้ให้แล้วก็มาแทง
อ่า
มันขึ้นไว้สองภาพกับภาพเนี้ยที่มันเขียนไว้ให้
อ๋อ
ภาพเนี้ย
อ่าฮะ
มันขึ้นไว้ให้สองภาพภาพนี้เอกวัดพระแก้ว
ครับ อืม
เสือขาวแทงเหมือนกันใช้ เส้นมันจะใหญ่นะนี้ใช้สิบแปด
อืม
สิบแปดเดินเส้น เออเส้นเบลอเลย
โอ้ ใหญ่เลยนะ
เออ
เส้นดำปืดเลยนะ
เออใช้เบอร์สิบแปด
ดูนะทุกคน
สิบแปด อาร์ แอล เดินเส้นไว้ก็ปล่อยโล่งๆอย่างเงี้ยแหละ
อืม
สวยดีแล้วก็ข้างหลังก็เป็นยันอาจารย์อันนี้ข้างหลังนี่เป็น
อืม
อาจารย์ชวนสายสี่มั้งเสือเนี่ยพี่แป๊ะ
อืม อ่า
พี่แป๊ะพี่รอนพี่โลเนี่ย
อ่า
อ่าแป๊ะรอนโลนะ
อืม
ถ้าเด็กแถวนี้จะต้องรู้จักอาจารย์แป๊ะเนี่ย นะอาจารย์แป๊ะแทงให้เสือ
อืม
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเป็นพวก ยันเก้ายอดอะไรน่าจะเป็นของสายสี่
อ่า
มีบนหัว บนหัวก็ไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นหรอกผมปิดแล้วผมปกดกดำแล้ว
ไม่มันเป็นมันเป็นยันน้ำมันแล้วก็เป็นยัน
อ๋อ
ยันครู มีของพ่อรอด
อ่า
อุ้ยตามสำนักเนี่ยแต่ก่อนไปไล่แทง มีของพ่อรอด
อืม
หลวงพ่อเปิ่นเนี่ยแทงมากับมือหลวงพ่อเปิ่นเลยแทงหัวด้วย ใช่ก็แทงแปดทิศบนหัวให้แต่เป็นน้ำมันนะ
โอ้ อ่า
แทงหัวเลย
อ่า
โอ้แทงแต่สิบสองสิบสามหลวงพ่อเปิ่นเนี่ยแทงกับโอ้ยิ้มยิ้มใจดี
อืม
หลวงพ่อเปิ่นอ่ะ
อ่า
นะแทงมาก็อาจารย์ดีๆเนี่ยก็เอารวมไว้หมดคร่าวๆก็ประมาณนี้
อือฮึ
นะ นะ
นี่นะฮะทั้งตัว
ได้ไหม
ตัวอาเจกนะฮะ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็
โอเคครับ
ตอบคำถามนะว่าทำไมมันต้องเละๆเทะๆคือร่างกายอ่ะ บางทีมันก็ต้องแบ่งให้ลูกศิษย์แทงมั่ง
บางทีเราเป็นครูให้ใช่ไหม
มันแทงเองไม่ได้ไงอยากเสร็จก็อ่าพอแทงได้ก็มาแทงมาแทงพอมัน
เออ
พอจะแทงได้มันก็หายไป
อ่า
มันก็ทิ้งไว้อย่างนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้มันเป็นวัฏจักรเราชินแล้วเดี๋ยวพอคนมาเรียนใหม่พอมันแทงแทงได้แล้วให้แทงพอมันรู้ตัวว่ามันเก่งมันก็ไป
เออ อ่า อ่า อ่า
อ่ามันก็ทิ้งอย่างนี้ มันเป็นวัฏจักรอยู่แล้วคนเป็นช่างสักเป็นครูเป็นอะไรคอยอย่างนี้มันจะต้องเจอเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแต่มันไม่ได้เรื่องใหญ่โต
อืม อืม
มันมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะจริงผมเข้าสังคมผมก็ยังใส่เสื้อแขนสั้น
ใช่
เสื้อแขนสั้นเกงขาสั้นผมเดินไอคอนสยามนะผมไม่อายด้วย
เออแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันเปิดแล้วโอเพนแล้วพี่
ฝรั่งกลับมองด้วยซ้ำว่ากลับนั่น กลับมองเราอ่ะกลับชอบมากกว่า
ใช่
เราก็ชอบลายมาเหมือนกัน ลายมันเฟี้ยวมาเฟี้ยวเลยอ่ะ
เออ จริงจริง
เออเฟี้ยวเยอะ นะ
นี่แหละโอเค
ก็สำหรับคลิปนี้ตอบโจทย์จิโกวัยรุ่นทั้งหลายนะครับ
อ่า
ก็เจกก็เคยเป็นวัยรุ่นมาก่อนมันก็ต้องมีกันมั่งครับผิดพลาดพลั้ง
อ่า
นะครับถามว่าทำไมเจกไม่ลายเต็มเต็มตัวแน่นๆเจกจะเป็นพวกแบบไอ
อืม
คนที่แทงลายเหมือนฝรั่งอ่ะ ฝรั่งแทงโอตาคูอ่ะมันจะค่อยๆแทงทีละภาพใช่ป่ะ
อืม อืม
เป็นการเล่าเรื่องราว
อืม
บอกเล่าเรื่องราวว่าวันนี้มันไปลงเรือมามันจะสักเรือสักสมอสักอะไรอย่างนี้วันนี้ไปซัดผู้หญิงมา
อืม
เจอผู้หญิงมาคนก็
อืม
ประทับใจผู้หญิงคนนี้มากเลยลืมไม่ลงก็แทงไว้เป็นรูป
อืม
นะ
อืม
คือ ถ้ามันเต็มแล้วจะไปสักตรงไหนอะชีวิตมันยังไม่จบถูกว่ามันก็ต้องดำเนินต่อไป
เออ
ต่อไปในอนาคตผมอาจจะเอาหน้าลูกหน้าอะไรมาใส่สีโครงสีข้างอันนี้ค่อย
อืม อืม
มันค่อยๆทำไงชีวิตมันไม่ได้ ใช้วันนี้พรุ่งนี้แล้วจบไปเมื่อไหร่
อืม
ใช่ป่ะครับเพื่อนๆปิดคลิปเลยปิดคลิปเลย
อ่า